ก็ผมบดินทร์สายแสงนะครับกรรมการมูลนิธิสันติภาพและวัฒนธรรมแล้วก็เป็นกรรมการเนื้อหาและกำหนดการฝ่ายไทยใน ACSC/APF 2025 ครับผม บทบาทของผมในฐานะกรรมการเนื้อหาและกำหนดการเนี่ยนะครับหรือว่าเป็น Program Committee เนี่ยนะครับเราก็มีบทบาทนะครับในฐานะของสะพานในการเชื่อมประเด็นระหว่างประเด็นของไทยกับประเด็นใน ภูมิภาคอาเซียนนะครับเราก็พยายามที่จะค้นหานะครับแล้วก็นำเสนอประเด็นของประเทศไทยเนี่ยนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสิทธิมนุษยชนสันติภาพนะครับการพัฒนาและก็ประชาธิปไตยเนี่ยที่สอดคล้องแล้วก็เชื่อมโยงกับเพื่อนๆในอาเซียนเนี่ยนะครับ ได้มีการสนทนากันได้มีการนำเสนอแลกเปลี่ยนกันครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมีประเด็นที่ทั้งไทยแล้วก็อาเซียนเนี่ยมันมีส่วนที่มันเชื่อมโยงกันอยู่นะครับในฐานะของกรรมการ ตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็พยายามที่จะเชื่อมโยงประเด็นของพี่ๆเพื่อนๆภาคประชาสังคมไทยที่ทำประเด็นเหล่านี้นะครับได้เข้าไปพูดได้เข้าไปแลกเปลี่ยนได้พบปะแล้วก็ทำงานกับเพื่อนๆในอาเซียนคือเราพยายามเชื่อมโยงแล้วก็เปิดพื้นที่ตรงนี้นะครับในอีกเรื่องนึงเนี่ยนะครับก็คือพยายามที่จะ เติมเต็มช่องว่างนะครับของประเด็นเหล่านี้ในอาเซียนด้วยแล้วก็ในไทยด้วยก็คือว่าหากมันมีประเด็นสำคัญที่ยังไม่ถูกพูดถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นของไทยหรือของอาเซียนเราเนี่ยนะครับกรรมการของเราก็พยายามที่จะผลักดันประเด็นเหล่านี้นะครับให้ปรากฏในเวทีของการพูดคุยนะครับแล้วก็อาจจะเป็นเวทีของการสร้างการรับรู้แล้วก็บทสนทนาร่วมกันระหว่างเพื่อนๆในอาเซียนของเราครับความคาดหวังนะครับคือ ผมมองเป็นสองกระบวนการนะครับก็คือตอนแรกๆเนี่ยเราพยายามที่จะให้เกิดกระบวนการที่เรียกว่า national process หรือกระบวนการ ระดับชาติในการรวบรวมประเด็นนะครับของคนทำงานประเด็นของภาคประชาสังคมซึ่งมันมีประเด็นทั้ง ที่มันเป็นประเด็นความก้าวหน้าความถดถอยนะครับความสำเร็จล้มเหลวหรือปัญหาอุปสรรคข้อท้าทายต่างๆเหล่านี้นะครับ ให้เป็นประเด็นของประเทศแล้วเรานำประเด็นเหล่านี้ที่เกิดจากกระบวนการระดับชาติเนี่ยนะครับไปอัปเดตนะครับไปนำเสนอไปพูดคุยให้กับเพื่อนๆในอาเซียนได้ฟังนะครับในเวที ACSC/APF ซึ่งเป็นเหมือนกับ Regional Process หรือ กระบวนการในระดับภูมิภาคนะครับความรู้สึกนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้เข้าไปร่วมนะครับ ผมรู้สึกอย่างหนึ่งก็คือหลักๆเลยก็คือว่าเรารู้สึกได้รับพลังนะครับจากเพื่อนๆในอาเซียนรวมทั้งเราได้เห็นกระบวนการการต่อสู้นะครับของในบริบทต่างๆนะครับการเชื่อมทั้งเป็นประเด็นที่มันเชื่อมโยงซึ่งกันและกันแล้วก็เป็นประเด็นซึ่งไทยอาจจะยังไม่ได้ ไม่ได้มีประเด็นเหล่านี้หรือว่ามีในบริบทที่ต่างออกไปนะครับเราก็ได้เห็นพลังของแต่ละคนแล้วก็ความที่แต่ละคนเนี่ยนะครับอยากเห็นอาเซียนของเราเนี่ยนะครับเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นครับ สิ่งที่ กรรมการของเราคุยกันแล้วอยากกลับมาผลักดันต่อก็คือว่า หลังจากที่เราผ่าน เวทีที่เป็น regional process หรือว่าเวทีที่เป็นกระบวนการระดับภูมิภาคมาแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมีถ้อยแถลงของภาคประชาสังคมอาเซียนนะครับเราก็กรรมการเราก็คุยว่าเราอยากจะเอา ข้อเสนอเหล่านั้นเนี่ยนะครับที่เพื่อนๆอาเซียนเราช่วยกันร่างเนี่ยนะครับกลับมาขยายผลกลับมาทำความเข้าใจกลับมาสื่อสารให้กับเพื่อนๆภาคประชาสังคมไทยนะครับก็จะเป็นเหมือนกับกระบวนการที่เป็น national process ภายหลังจาก regional process ตรงนั้นครับกรรมการเราก็คุยว่ามันมีอาจจะมีเป้าหมายที่เราคาดหวังกันไว้อีก2ประการที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้นก็คือเราอยากจะขยายการมีส่วนร่วมตรงนี้ให้มากขึ้นก็คือว่าเราพยายามที่จะให้เกิดพื้นที่ที่เข้มแข็งของภาคประชาสังคมไทยในเวทีระดับภูมิภาคมากขึ้นนะครับกรรมการเองหรือว่าพวกเราเองเนี่ยนะครับก็อยากเห็นตัวแทนของกลุ่มประเด็นปัญหาหรือคนทำงานเนี่ยนะครับ ในลักษณะที่มันมีความหลากหลายมากขึ้น inclusive มากขึ้นนะครับทั้ง เด็กผู้พิการนะครับแล้วก็กลุ่มเปราะบางอื่นๆเนี่ยนะครับได้เข้าไปส่งเสียงหรือเข้าไปสื่อสารด้วยตัวของพวกเขาเองนะครับร่วมกับเพื่อนๆในอาเซียนนะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือ เราอยากที่จะเห็นกระบวนการในระดับชาติที่มันเข้มแข็งนะครับแล้วก็อยากให้ เพื่อนๆภาคประชาสังคมไทยเนี่ยนะครับได้ใช้บริการกรรมการ Thai NOC เนี่ยนะครับให้เต็มที่ในการที่จะเชื่อมต่อประเด็นเหล่านี้กับเพื่อนๆในภูมิภาคหรือว่าเอาประเด็นของเพื่อนๆในภูมิภาคเนี่ยนะครับกลับเข้ามาขยายผลในประเทศไทยของเราครับ ในฐานะหรือในบทบาทของกรรมการเนี่ยนะครับเราต้องพยายามที่จะสร้างและก็ขยายพื้นที่ตรงนี้นะครับให้กลุ่มประเด็นปัญหาให้เพื่อนๆของเราที่ทำงานตัวจริงเนี่ยนะครับเข้าไปพูดมากกว่าที่ตัวกรรมการเองจะไปพูดในทุกๆประเด็นนะครับก็คือพยายามประชาสัมพันธ์พยายามสร้าง กระบวนการต่างๆตั้งแต่ระดับชาติตั้งแต่ต้นทาง ให้เวลากับมันให้กระบวนการนี้มันมีเวลามากพอในการสร้างแพลตฟอร์มที่จะ ส่งคนเข้าไปพูดกับเพื่อนๆในภูมิภาคของเราครับ